เนวินประกาศขอคว้าทุกแชมป์ของไทยมาไว้ที่ช้างอารีนา นายใหญ่ทัพปราสาทสายฟ้าประกาศขอเอาถ้วยแชมป์ทุกใบของฟุตบอลไทยมาไว้ที่ช้างอารีนา เนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยก่อนเกมรีโว่ไทยลีกนัดที่ ยี่สิบแปด ก่อนดวลการท่าเรือ เอฟ ซี และพูดถึงตำแหน่งแชมป์ไทยลีกสมัยที่ แปด โดยเนวิน ชิดชอบได้เผยผ่านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่า พวกเราคือแชมป์พวกเราคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช้างอารีนาสนามแห่งแชมป์เราเอาแชมป์ไทยลีกสมัยที่ แปด มาให้แฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนได้ตามที่เราเคยสัญญาไว้มีอีกสองแชมป์ที่เราสัญญาไว้คือช้าง เอฟ เอ คัพและรีโว่ลีกคัพเราจะทำให้สำเร็จตามเป้าหมายเราจะเอาถ้วยแชมป์ทุกใบของฟุตบอลไทยมาไว้ที่ช้างอารีนาสนามแห่งแชมป์ให้แฟนๆทุกคนได้ครอบครองเป็นเจ้าของและชื่นชมร่วมกันในช้างอารีนาและทุกๆสนามที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงทำศึกทั้งเหย้าและเยือนบุคคลที่ทรงคุณค่าที่สุดและมีอิทธิพลต่อทีมมากที่สุดไม่ใช่ผู้เล่นในสนามไม่ใช่ลุงเนวินหรือป้าต่ายที่นั่งอยู่ข้างสนามแต่เป็นแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนที่เข้ามาร่วมกันสู้ร่วมกันเชียร์ยืนเคียงข้างจับมือกันร้องเพลงเรามีเราอยู่บนอัศจรรย์แฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือแรงบันดาลใจคือกำลังใจคือลมหายใจของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำให้เราเดินทางมาถึงวันนี้ได้ถ้วยรางวัลแชมป์ไทยลีกสมัยที่ แปด จึงเหมาะสมแล้วที่จะเป็นของแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนที่ร่วมกันสู้ด้วยกันมาตลอดทั้งปีวันนี้เพียงแต่แจ้งให้ทราบว่าถ้วยแชมป์ไทยลีกเป็นของเราแล้วขอให้อดใจรอวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้เราจะมาร่วมฉลองแชมป์ไทยลีกด้วยกันในแมตช์สุดท้ายของไทยลีกของฤดูกาลนี้ที่ช้างอารีนาแห่งนี้สำหรับเกมเปิดสนามแห่งแชมป์วันนี้เราจะรับมือการท่าเรือ เอฟ ซี มหามิตรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและขอเสียงปรบมือให้กับทีมการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ให้เกียรติบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยการเข้าแถวปรบมือให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงสนามแม้จะเป็นแชมป์แล้วแต่เราจะต้องสู้อย่างเต็มที่เพื่อศักดิ์ศรีของแชมป์ไทยลีกดังนั้นเกมเปิดบ้านรับการท่าเรือ เอฟ ซี วันนี้และอีกสองนัดที่รออยู่ข้างหน้าในฤดูกาลนี้จะทวีความเข้มข้นมากกว่าปกติแม้เราจะมีนัดชิงชนะเลิศอีกสองรายการรออยู่แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนเต็มที่กับทุกเกมเพื่อความสุขของแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนมาช่วยกันสร้างภารกิจแห่งประวัติศาสตร์มาช่วยกันเขียนบันทึกหน้าใหม่ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมฟุตบอลที่เป็นแชมป์มากที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมามาช่วยกันสร้างความสำเร็จให้แก่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมของเราบ้านของเราเมืองของเราเพราะทุกคนคือลมหายใจแห่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนวิน ชิดชอบ